สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ maxxxine สนับสนุนโดยบริษัทยิบฟิล์มจำกัด ซึ่งเพิ่งจะเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Dine ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ แสดงนำโดยอาตู่นพพลโกมารชุน ชาคริตแย้มนาม เชฟประชันวงศ์อุทัยพันธ์ และก็ไอซ์พานุวัฒน์ครับ โดยภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับวงการเชฟเรื่องนี้ ถ่ายทำพร้อมกับการหาทุนสนับสนุนไปด้วยนะครับ ซึ่งทุกท่านเนี่ยสามารถร่วมสนับสนุนได้ ด้วยการจ้างบริษัทยิบฟิล์มในการผลิตสื่อชนิดต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ โฆษณา Presentation หรือกระทั่งมิวสิกวิดีโอก็ได้เหมือนกันครับ ติดต่อได้ทางโซเชียลมีเดียของยิบฟิล์มในช่อง Description เลยนะครับ เรื่องราวของ maxxxine นักแสดงหนังผู้ใหญ่ ซึ่งได้รับโอกาสครั้งสำคัญของชีวิต เนื่องจากเธอได้รับการคัดเลือกให้มาแสดงนำในภาพยนตร์สยองขวัญชื่อดังของฮอลลีวูดครับ แต่ความฝันครั้งนี้ของเธอเนี่ยกลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ maxxxine ถูกติดตามโดยฆาตกรต่อเนื่องลึกลับคนหนึ่ง ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับอดีตอันโหดร้ายของตัวเธอเองครับ maxxxine จึงต้องทำทุกอย่างเพื่อจะสานฝันของเธอให้สำเร็จให้ได้ เนื่องจากยังไม่มีผู้จัดจำหน่ายนะครับทำให้ผมเนี่ยยังไม่เคยมีโอกาสได้รับชมภาพยนตร์เรื่อง X รวมไปถึงภาพยนตร์ภาค prequel อย่าง Pearl เลยครับ แต่จากการตามข่าวของวงการภาพยนตร์อย่างใกล้ชิด ก็ทำให้ผมเนี่ยได้ทราบถึงความสำเร็จระดับปรากฏการณ์ที่ภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องได้สร้างขึ้นครับ โดยในแต่ละภาคนั้นมีทุนสร้างเพียงแค่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์เท่านั้น แต่กลับสามารถทำเงินรวมกันทั่วโลกได้มากถึง ยี่สิบสาม ล้าน หรือมากกว่า ยี่สิบ เท่าของทุนสร้างเลยทีเดียวครับในขณะเดียวกันตัวหนังก็ได้รับคำวิจารณ์อันยอดเยี่ยมจากสื่อแทบทุกสำนัก พร้อมกับส่งให้นักแสดงสาวอย่าง mia goth โด่งดังเป็นพลุแตกอีกด้วยครับ ดังนั้นสิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือ การหาข้อมูลด้านเนื้อเรื่องของภาพยนตร์ทั้งสองภาค แล้วก็เดินเข้าโรงภาพยนตร์เพื่อรับชม maxxxine ในทันทีครับ เมื่อรับชมจบแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่า ตัวหนังมีองค์ประกอบบางส่วนครับ ที่ต้องอาศัยความรู้พื้นฐานจากภาพยนตร์สองภาคแรกอยู่บ้างแต่โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า maxxxine เนี่ยมีความเป็น stand alone ในตัวเองนะครับ และผมก็สามารถเกาะกับเรื่องราวไปได้จนจบเรื่อง โดยที่ไม่ได้ติดขัดอะไรมากมายนักครับ หากอ้างอิงจากข้อมูลที่ผมพยายามจะหามานะครับ ภาพยนตร์เรื่อง X ถูกนำเสนอด้วยการปรุงภาพยนตร์ไล่เชือด ให้มีรสชาติแปลกใหม่แหวกแนว ในขณะที่ภาพยนตร์เรื่อง Pearl ก็ฉีกวิธีการนำเสนอของตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นภาพยนตร์แนวระทึกขวัญเชิงจิตวิทยาแทนครับ ทำให้ในฐานะของแฟรนไชส์ไตรภาค X ดูจะมีความคิดสร้างสรรค์และก็มีรสชาติที่หลากหลายเอามากๆครับ เนื่องจากว่าหากเราจะนิยามภาพยนตร์เรื่อง maxxxine ด้วยคำว่าภาพยนตร์สยองขวัญเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ครับ แม้ว่าจะมีภาพความโหดแบบติดตาจาก practical effect ที่มันดูสมจริงมากๆนะครับ แต่ภาพยนตร์ก็ไม่ได้มีฉาก jump scare หรือการสร้างบรรยากาศอันน่าสยดสยองเลยแม้แต่ฉากเดียวครับ ในทางกลับกัน maxxxine เนี่ยเดินเครื่องด้วยการเป็นภาพยนตร์ฟิล์มนัวร์ซึ่งมีฉากหลังเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง รวมไปถึงปริศนาต่างๆที่ถูกเชื่อมโยงเข้าหาตัวละครครับ จังหวะในการดำเนินเรื่องของภาพยนตร์นั้น ไม่ได้เร่งเร้าหรือว่าตั้งใจคาดคั้นความรู้สึกของผู้ชมมากนัก หากแต่ในความนิ่งเงียบนั้น มันกลับเต็มไปด้วยบรรยากาศอันชวนสงสัย และก็เต็มไปด้วยความไม่น่าไว้วางใจครับ เนื่องจากทั้งตัวละครหลักและตัวละครสมทบของเรื่อง ต่างก็แสดงเจตจำนงของพวกเขาอย่างชัดเจนนะครับว่า ทุกคนเนี่ยพร้อมจะใช้กิเลสอันดำมืดของตัวเอง ในการจะไขว่คว้าสิ่งที่พวกเขาต้องการได้อย่างไม่เกรงกลัวครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของภาพยนตร์เรื่อง maxxxine คือการใช้บรรยากาศของเมืองลอสแองเจลิสในยุค แปดสิบ มาเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญของเรื่องครับ โดยแม้ว่าจะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อสำหรับการตามล่าความฝัน รวมไปถึงสีสันอันสวยงามของวงการบันเทิง แต่ผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง ti west ก็เลือกที่จะถ่ายทอดความสกปรก รวมไปถึงความมืดมนของฮอลลีวูดออกมาได้อย่างเด่นชัดมากๆครับ โดยเฉพาะในยุค แปดสิบ ซึ่งเป็นยุคที่อเมริกานั้นเต็มไปด้วยการตั้งคำถาม ต่อความรุ่งเรืองของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ครับ เนื่องจากฝ่ายอนุรักษ์นิยมนั้นเชื่อว่าทั้งภาพยนตร์และก็ดนตรีที่มีเนื้อหารุนแรงนั้น มันเป็นเครื่องมอมเมาเยาวชนของอเมริกาให้ตกเป็นทาสของสื่อ อันนำมาซึ่งการทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับภาพยนตร์เรื่อง maxxxine เนี่ยก็ไม่ได้ลืมที่จะยกย่องความสำเร็จของอุตสาหกรรมด้วยครับโดยการสอดแทรก Easter egg ทั้งของนักแสดง รวมไปถึงภาพยนตร์ชื่อดังของฮอลลีวูดเอาไว้มากมายครับ ชัดเจนที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นตัวละครอย่างจอห์นลาบัตของนักแสดงนำอย่างเควินเบคอน ซึ่งดูยังไงก็เป็นการหยิบเอา character ของเจคจากภาพยนตร์เรื่องไชน่าทาวน์ซึ่งรับบทโดยแจ็คนิโคลสันเนี่ยมาอ้างอิงถึงนะครับ หรือการสร้างสถานการณ์สำคัญครั้งหนึ่งของเรื่อง ให้มันเกิดขึ้นในโรงถ่ายของภาพยนตร์สุดคลาสสิกเรื่องไซโค ผลงานของผู้กำกับชั้นครูอย่างอัลเฟรดฮิชคอกครับ ก็เรียกได้ว่ามันอาจจะเป็นการแสดงความเคารพ รวมไปถึงระบุแรงบันดาลใจสำคัญของภาพยนตร์ได้เป็นอย่างดีเช่นกันครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมหลงรักภาพยนตร์เรื่องนี้ได้มากที่สุดก็คือ ตัวละครครับ ด้วย character อันมาดมั่นและก็เด็ดเดี่ยวทำให้ maxxxine นั้นสามารถมอบนิยามใหม่ๆให้กับตัวละครหญิงในภาพยนตร์แนวระทึกขวัญได้อย่างไร้ข้อกังขามากๆครับ ผู้ชมเนี่ยจะไม่ได้เห็นเธอยอมจำนนต่อฆาตกร หรือวิ่งหนีและก็กรีดร้องอย่างสิ้นสติอีกต่อไปครับ หากแต่ maxxxine เป็นตัวละครที่ยืนหยัดเพื่อความฝันของตัวเธอเอง แน่วแน่ในทางที่เธอเลือก แล้วก็พร้อมจะต่อสู้อย่างสุดกำลัง เพื่อจะปกป้องโอกาสในชีวิตของตัวเธอเองครับ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็ไม่ได้เป็น character ของนางเอกที่ไร้จุดอ่อนนะครับ เธอยังคงถูกอดีตอันโหดร้ายของตัวเองตามหลอกหลอน เลือกจะใช้ยาเสพติดเพื่อบรรเทาทุกข์ และยังคงหวาดกลัวกับโอกาสที่พร้อมจะหลุดลอยไปอยู่ทุกเมื่อครับ ทุกมวลอารมณ์ที่ซับซ้อนและก็ยากจะคาดเดาได้ของตัวละครนั้น ถูกถ่ายทอดผ่านการแสดงอันมีมนต์สะกด และก็น่าจดจ้องมากๆของ mia goth ครับ เธอสามารถดึงเอาทุกขั้วความรู้สึกของตัวละคร ออกมาสู่สายตาของผู้ชมได้อย่างแนบเนียนมากๆ เธอสามารถทำให้ผู้ชมสัมผัสได้ถึงความทะเยอทะยานของ maxxxine รวมไปถึงความเข้มแข็งยามที่เธอเนี่ยต้องแก้ปัญหาต่างๆเพียงลำพังนะครับ หากแต่ในแววตาของเธอ มันก็ยังคงซุกซ่อนความโศกเศร้า และก็ความอ่อนแอของตัวละครเอาไว้ได้ด้วยเช่นกันครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง maxxxine เองเนี่ยก็ยังคงมีปัญหาให้เห็นอยู่บ้างเหมือนกันครับ โดยเฉพาะกับเหล่าตัวละครสมทบที่ดูพร้อมจะมีบทบาท แต่กลับไม่ได้มีเวลาบนจอมากพอครับทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับทั้งผู้ชม รวมไปถึงตัว maxxxine เองได้ครับ เมื่อตัวละครใดต้องพบเจอกับความเจ็บปวดหรือว่าความตาย มันจึงไม่ได้ส่งผลกระทบทางความรู้สึกต่อผู้ชมอย่างน่าเสียดายครับ ปัญหาดังกล่าวเนี่ยลากยาวมาจนถึงช่วงไคลแม็กซ์ โดยทันทีที่ตัวหนังนั้นเลือกจะเฉลยความลับของฆาตกรคนสำคัญในเรื่อง มันกลับเป็นช่วงเวลาที่ผมเนี่ยถูกผลักให้หลุดออกจากหนังมากที่สุดเลยครับ เนื่องจากหากมองในเชิงของเหตุผลแล้วนะครับ การที่ภาพยนตร์ให้เวลากับเรื่องราวฝั่งฆาตกรอย่างจำกัด มันทำให้แรงจูงใจของเขาเนี่ยไม่สามารถโน้มน้าวหรือชวนให้ผู้ชมคล้อยตามได้เลยครับ และด้วยช่องโหว่ดังกล่าวมันก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยเกิดการเลือกข้างอย่างชัดเจนเกินไป จนไม่เหลือพื้นที่สีเทา หรือการสร้างความลำบากใจให้กับตัวละครได้มากพอครับ แต่หากมองอย่างเป็นธรรมกับแฟรนไชส์นี้ ผมคิดว่ามันอาจจะผิดที่ตัวผมเองก็ได้นะครับ จากการที่ผมเนี่ยไม่เคยรับชมภาพยนตร์สองภาคแรกมาก่อน ซึ่งมันก็อาจจะมีการเกริ่นนำเนื้อหาในส่วนนี้เอาไว้แล้วก็เป็นได้ครับ ทำให้แม้ว่าผมเนี่ยจะเข้าใจในสิ่งที่ตัวหนังบอกเล่า แต่ผมกลับไม่ได้เข้าถึงความรู้สึกที่ตัวหนังเนี่ยต้องการจะสื่อสาร และมันก็ทำให้โมเมนตัมในการรับชมของผมเนี่ยมันตกลงไปพอสมควรครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับ maxxxine เนี่ยก็ยังคงเป็นภาพยนตร์ที่ผมชื่นชอบ และก็รู้สึกมีความสุขที่ได้รับชมมันในโรงภาพยนตร์ แม้ว่าผมเนี่ยจะไม่เคยดูหนังสองภาคแรกมาก่อนก็ตามนะครับ ด้วย character อันน่าจดจำของ maxxxine ทำให้เธอกลายเป็นตัวละครที่ผู้ชม พร้อมจะหลงรักได้ในทันทีครับ ผสมด้วยกลิ่นอายของความเป็นภาพยนตร์ฟิล์มนัวที่มันคลุกเคล้าด้วยคดีฆาตกรรม การถวิลหาชื่อเสียง และการตีแผ่มุมมืดของฮอลลีวูด เมื่อบวกกับงานสร้างอันแสนประณีต และสามารถเนรมิตบรรยากาศของลอสแองเจลิสในช่วงยุคกลาง แปดสิบ ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม มันก็ทำให้ตัวหนังนั้นดูมีเสน่ห์และก็ชวนติดตามได้อยู่ตลอดทั้งเรื่องครับ โดยภาพยนตร์เรื่อง maxxxine พร้อมเข้าฉายในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ที่เฮาส์สามย่านเท่านั้นนะครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง maxxxine ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ชื่อเสียงและความโด่งดังมีสิ่งที่ต้องแลกเพื่อให้ได้มาเสมอ ตัวละครอย่าง maxxxine นั้นประกาศตัวอย่างชัดเจนนะครับว่าความฝันของเธอไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่การเป็นดาราหนังผู้ใหญ่เท่านั้น แต่เธอเนี่ยอยากจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง และก็ใช้ชีวิตในฐานะดาราของฮอลลีวูดครับ ซึ่งเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยผู้คนรายล้อม มีอิทธิพลต่อสังคม และก็ได้รับความสนใจในวงกว้างครับ แต่ภาพยนตร์เรื่อง maxxxine เองเนี่ยก็ได้ถ่ายทอดให้เห็นถึงด้านที่มืดมนของฮอลลีวูดว่ามันเป็นอุตสาหกรรมแห่งการแข่งขันและการเอารัดเอาเปรียบ ความหิวโหยชื่อเสียงในวงการนั้นมันพุ่งสูงขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับ และทันทีที่เกิดเรื่องฉาวโฉ่ขึ้น เนื้อหาของมันเนี่ยกลับกลายเป็นลิขสิทธิ์ที่มีมูลค่า และพร้อมจะถูกผลิตซ้ำในทันที เพื่อกอบโกยผลประโยชน์ให้กับอุตสาหกรรมครับ ฝั่งของผู้ที่เกี่ยวข้องกับความผิดเพียงเล็กน้อย ก็อาจจะกลายเป็นบาดแผลขนาดใหญ่ ที่สามารถเขี่ยให้เขาหรือว่าเธอเนี่ยหลุดออกจากวงการได้ภายในพริบตาครับ โดยกระบวนการทั้งหมดที่กล่าวมานั้น มันเกิดขึ้นก่อนที่ความยุติธรรมเนี่ยจะมาถึงด้วยซ้ำไปครับ ในกรณีนี้ตัวละครอย่างลิสเบนเดอร์เองเนี่ยจึงสามารถสะท้อนความโหดร้ายของวงการออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เธอเป็นผู้กำกับภาพยนตร์หญิง ในยุคที่อุตสาหกรรมเนี่ยยังคงมีเพศชายครองความยิ่งใหญ่มากกว่า โดยแม้ว่าเธอจะชอบการแสดงของ maxxxine ขนาดไหนนะครับ แต่ลิสก็แสดงออกอย่างชัดเจนครับว่า เธอพร้อมจะใจร้ายกับทุกคน หากมันสามารถทำให้เธอเนี่ยโอบกอดความฝันของตัวเองได้แน่นมากขึ้น ไม่เว้นแม้แต่การไล่ maxxxine ออกจากบทนำของภาพยนตร์ครับ ในขณะเดียวกัน การที่ maxxxine เนี่ยถูกคัดเลือกให้มาแสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง The Puritan ทู ก็ดูจะเป็นการยั่วล้อตัวเองของภาพยนตร์อยู่ในทีครับ เพราะหากเรามองจากเทรนด์ของภาพยนตร์ไล่เชือดจากยุค แปดสิบ ตัวละครเพศหญิงนั้นมักจะถูกปฏิบัติด้วยทัศนคติแบบเหมารวมครับ พวกเธอเนี่ยมักจะตัดสินใจผิดพลาด ปกป้องตัวเองไม่ได้ แล้วก็จะตกเป็นเหยื่อของฆาตกรจอมโหดอยู่เสมอครับ ซึ่งมันก็คล้ายกับการที่นักแสดงและก็เพื่อนหญิงหลายคนของ maxxxine ได้ตกเป็นเหยื่อของความอยากโด่งดัง จนถูกฆ่าชีวิตอย่างนองเลือดกันหลายคนนะครับ และแม้จะไม่ได้มีการระบุอย่างชัดเจนนะครับว่า คาแรคเตอร์ของ maxxxine ในภาพยนตร์เรื่อง The Puritan ทู นั้น มันดำเนินไปตามขนบดังกล่าวหรือเปล่านะครับ แต่ชีวิตนอกจอของ maxxxine เนี่ยถูกบังคับให้ต้องดิ้นรนอย่างสุดชีวิต เพื่อความฝันของตัวเธอเองครับ เธอทำงานอย่างหามรุ่งหามค่ำเพื่อสร้างโอกาสในชีวิต และที่สำคัญก็คือ maxxxine นั้นคือผู้หญิงที่ลุกขึ้นต่อกรกับวายร้ายอย่างไม่เกรงกลัวครับ ในแง่นี้เองเธอก็ไม่ได้ต่างกับลิสเบนเดอร์ เพราะทั้งคู่นั้นรู้ดีครับว่า ชื่อเสียงและความโด่งดังในวงการนั้น มันมีราคาที่ต้องจ่าย และพวกเธอก็พร้อมจะจ่ายอย่างเต็มราคา ไม่ว่าจะต้องแลกมากับอะไรก็ตามครับ การยอมแลกทุกอย่างของ maxxxine นั้น มันก็ได้ชวนให้ผู้ชมย้อนกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่า เราจะยอมจ่ายได้มากแค่ไหนเพื่อความโด่งดัง หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ เราจะยอมจ่ายแค่ไหนเพื่อความฝันของตัวเราเองครับ เรากล้าพอที่จะหันหลังให้กับอดีตอันโหดร้าย และก็ฝังกลบมันเพื่อจะสร้างตัวตนใหม่ได้หรือเปล่า เรายอมทิ้งวงสังคมเดิมที่เราใช้ชีวิตอยู่ ยอมก้าวออกจากความคุ้นชินและก็พื้นที่ปลอดภัย เพื่อจะไล่ตามความฝันไปยังดินแดนแห่งความไม่รู้หรือไม่ และเรากล้าพอจะยอมเสียสละคนใกล้ตัว ในวันที่ความทะเยอทะยานนั้นมันยิ่งใหญ่กว่าความสัมพันธ์ได้หรือเปล่าครับ นอกจากนี้การไล่ตามความฝันของเราทุกคนยังมาจากจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกันนะครับ ปัจจัยอย่างถิ่นกำเนิด เพศ ฐานะ การศึกษา เชื้อชาติ รวมไปถึงสีผิวของเรา จึงกลายมาเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความฝัน ไม่แพ้กับความปรารถนาของเราในการวิ่งไล่ตามมันเลยครับ และปัจจัยเหล่านั้นก็ยิ่งทำให้คำถามของเราเนี่ยมันปรากฏชัดเจนมากขึ้น เมื่อสิ่งที่เราต้องยอมแลกเพื่อความฝัน มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าและก็หาอะไรทดแทนไม่ได้ครับ หากคำตอบของทุกท่านเนี่ยยังไม่ชัดเจน maxxxine ได้ตอบคำถามดังกล่าวผ่านคติประจำใจของเธอเอาไว้ว่า เธอจะไม่มีวันยอมรับชีวิตที่เธอเนี่ยไม่สมควรจะได้รับ ซึ่งคติพจน์ดังกล่าวนั้นคือสิ่งที่เธอยึดถือ และก็ใช้เป็นแรงผลักดันเพื่อไปให้ถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ของตัวเธอเองครับ ส่วนเราเนี่ยจะจ่ายอะไรได้มากน้อยขนาดไหนนั้น ก็ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ